สาม
เฮ้ยโดนโดน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมเลย
หนึ่ง
สอง
สาม สี่
หกใกล้ๆเก้า
แปด
อันนี้เอา เอาแบบแข็งเยอะแบบร้อนจ้าอย่างเงี้ย
หนึ่งสอง
สามใกล้
ห้าหก
แต่ไม่ควายอ่ะ สอง
ๆสาม
โทษทีโทษที
เอาเอาเอาเลยคิดต่อ
สอง
สาม หนึ่ง
อะไรวะ
ไม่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 
โอ้ลิงหลอกเจ้าพี่ หนึ่ง
สอง
ลิงหลอกเจ้า
โคตรนิ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
เป็นบอลเป็นบอล
เฮ้ยให้เขาเปิดก่อนดิโอ้กลัวอะไรวะ
สอง จะโดนโดน
ไอ้โดนอะไร
โดนขา
บอลบอล
น้องโง่เลยไม่โดน
สี่
หกยาว
เจ็ดแปด
หมุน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  อุ้ย เฮ้ยตัวนี้หน่อยเฮ้ย
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียวหนึ่งสอง
สาม สี่ห้าอุ้ย
ชอบเล่นทิกตอก
กลัวจังเลย
หนึ่ง
สอง
โอ้โหเนี่ยไฟ
สอง
สาม
สี่ หก
เจ็ด
แปดเก้า สองสาม
สี่
ไปกินน้ำกินน้ำ ยิงได้ตัดได้ยิงได้โอเคนะ ฟังไหนละใครจะรับก่อน ใช่แบกเข้าเลยก็ได้แต่ไม่ยิงไกล ต้องเลยนี่ ต้องเลยนี่ช่องนี้ก็เหมือนกันต้องเลยนี่ไม่ต้องยิงแรงนะมันใส่เป็นข้อ
ถ้าผมต้องไปบางแดง
อ่ะมาร์กแดงนู้น
ขอรับก่อน
เอาก็ต้องหาแรงว่าคุณบอลอยู่ที่คุณ อ่าคุณโอ้ อ่าบอลอ่าพลิกมา แปมาเพิ่มแล้วก็ปีนตามมาเลย cover เลยโอเคนะโอเคไป สิบนาทีครับ เออ เออเออเออ เออ ยิ่งเล่นเยอะยิ่งเหนื่อย เออ cover เอา cover พื้นที่ โอเค ดีมากเอาพี่แซมมาเออไปเออไป เออ เออไปแล้วมาติดกูไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค เออ
โอ้ยยกตึง
เอต่อเลยต่อเลยต่อเลย ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเออเกมรับค่อยๆเดิน อย่าห่างอย่าห่างดีมากครู
เออ
ต่อต่อ เออเลียมเลียมโอเค ครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยยอม ไม่ยอม ต่อเลย สองนาทีผ่าน เยี่ยม ต่อต่อ เออ โอเค ตัวดู มา สามนาทีผ่าน
ดีมากซิก
โอเคต่อ
นี่
เอาแพ้เขาทำไมอ่ะ
มาดิ มา ไว เอ้ย
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ต่อครับต่อ นาทีสุดท้ายแล้วเกมลุก
เกมรับเท้านำเท้าตาม
เออเออ ดีมาก โอ้เหนื่อยกันหมด มา ไปเลย ไปเลย ไปอย่างเดียว ต่อครับนาทีสุดท้าย
อย่ามาหนู
ต่อเอ้ย
มาดิมาดิ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย ยอมจริงเลย โอเคเปลี่ยนไฟ ไปขวา เออ
ไม่เป็นไรโอเคพร้อมพร้อม เดี๋ยวไม่เป็นไร
เอาร่างกายเอาร่างกาย เออแม็กเนี่ย เอาร่างกาย เอาส่วนหน้าบ้าง
โอ้โห
โอ้ยเก่งกว่าตัวนี้ ถือไว้อย่ายอมถือไว้
เดี๋ยวยอมพี่แข็งว่า
อย่ายอมไหมเอ้ยเบียร์ไป
ไปเร็ว
เออโอเค
บอลไม่ใช่
โอ้ย ต่อครับต่อต่อ
อะไรบังไว้
หันหลังชิด เออ ชนเออ ได้กำลังได้กำลัง ดีมากพอ หมดแล้วหมดแล้ว เอ๊ะ ปึ๊บ พอเลย สามนาที
ต้องเอาให้ได้
ดีมากฟิกเยี่ยมหนู บอลตรงที่แรงแล้ว เออชิดมาเลย แรงแล้วเหลือเฟือ เออ โอ้ยเหนียว พอ
ไม่เป็นไรพี่ปิ๊ก เฮ้ลอกลอกหน่อย นี่ว่าดึกบัง
ยังไม่ออก
เดี๋ยวไม่ออก บังไว้เดี๋ยวนะ บอลคู่ต่อสู้ตัวเราเวลาบังบอลโอเค
เออ โอ้ย เออ มาแล้ว อย่าใช้จังหวะเยอะอย่าใช้จังหวะเยอะเออ มันจะไม่ได้ทำจากหนึ่งต่อหนึ่งมันจะเป็นสองหนึ่งสามหนึ่ง ดีมาก นั่นแหละพี่แซมหมดแล้วไหม ล็อก โอเคคุณน้า โอ้ถอยตรงๆอย่าแกว่งไง ขึ้นหน้าขึ้นตรงๆเอออย่าแกว่ง ให้มันแข็งแรงหน่อยเออเออถอยยาวฝั่งนู้น เออนั่นแหละ แต่บอลให้ดีน้ำหนักด้วย สามเหลี่ยม ดีมาก เออ เออเตะแรงๆ แต่สายตาเขาก็ยิงหยุดปุ๊บ เนี่ย เด้งเด้งเด้งพอเขายิง ปุ๊บ เออ เออ ดีมา ปึ๊บ เออมาปึ๊บ ปึ๊บ นี่มา ปึ๊บ โอ้โห นี่แปลบอลมา สับปึ๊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 บลงย่อพุ่งรับเลียดนะ คืนบอลเลียดเสร็จปุ๊บ ลุกขึ้นมาพี่เอิร์ธเตะบอล drop คืน ผมว่าน้ำเต้าหู้ล้นตู้ล้นตู้เย็นหมดแล้วล่ะ เมื่อกี้เลยไปที่หน้าก็เลยเดี๋ยวไม้ไปปึ๊บสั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 บย่อปุ๊บโอเคคืนลุก เสร็จเออโอเคจอกมาจอกกลับมาจอกกลับมา ไปปึ๊บ ดีย่อดีมากต่อปึ๊บเสร็จ โอเค ต่อครับต่อขึ้นหนึ่ง ไปปึ๊บ ปึ๊บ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  ดีมากไม่เป็นไรต่อนะ เออไปเออเตรียม เร็วเร็วเร็วปึ๊บเออยอตามนั่นแหละ เอออย่าลืมจำจำเขาก็ยิงหยุดรับ ไปปึ๊บ สับดีๆดิสับใหม่สับให้มันแข็งแรงหน่อยดิ ปั๊บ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 เออย่อปึ๊บดีนั่นแหละมา เออเตะที่หน้าครับ หน้าหน้า นี่ เออ ปั๊บปั๊บปั๊บเตะ ดีนั่นแหละตามองบอลเลย เออที่หน้าที่หน้า ต่อต่อปึ๊บ ย่อ เออลุกให้เขาลุกก่อนเตะปั๊บเตะเออ จะตรงบอลจะตรงเนี่ย ถึงปลายเท้า เนี่ยมันจะต่ำ นะ อย่าไปงัดปลายเท้าขึ้นไปต่อชุดหนึ่ง ปึ๊บปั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 ๊บย่อ ไปเอาไม้ลุกเอาไม้ ต่อต่อเร็ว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  ปั๊บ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 ย่อปึ๊บ เออ ดีนั่นแหละอ่า ปึ๊บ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  ดีลุก โอเค ต่อ ไปปึ๊บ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  อย่าไม่เป็นไร ไม่เอาไม่เอาไม่ ไม่ไม่อ่าต่อ ปึ๊บ ย่อ เออ ดีมากชุดหนึ่ง ปึ๊บ ดีมาก เออเอาไม้ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้ อย่างที่หน้า เออแม่ปลายเท้าชี้ลงพื้นเออปล่อยบอลเพิ่มปลายเท้าชี้ลงพื้นเนี่ย บอลมันจะพุ่ง มาปลายเท้า ไม่เหนื่อยแล้ว บอลรวมกัน สองสี่หก ปึ๊บขึ้นมา เซตพี่ยิง ถอยขึ้นมาพี่ยิงถอยขึ้นมาพี่ยิงแปดใบ เร็วๆนะลูกไม่ตรงนะ ย่อปลายเท้ามองเตรียมพุ่งซ้ายพุ่งขวา พร้อมไปปึ๊บ ดีมากลุกต่อต่อถอยให้ถึงขึ้นมาเสร็จปึ๊บดีมากเป๊กต่อถอย ปึ๊บขึ้นมาปึ๊บ เยี่ยมมากต่อสามถอย ขึ้นมาปึ๊บ กูดต่อครับไม่เป็นไรดีลูกมา สี่ครึ่งทางเป๊กครึ่งทางปึ๊บ ดีมากต่อ ปึ๊บ ขึ้นมาถอยตรงขึ้นให้ตรงปึ๊บ เตะต่อต่อห้าปึ๊บ ต่อหก เร็วสองใบสองใบ ขึ้นมาปึ๊บเร็ว เจ็ดดีลุก มาเขาก็เหนื่อยเราก็เหนื่อยเร็วเร็วปึ๊บ โอเค ใครยิงใครยิงให้ได้มั่งเนี่ย อ๋อ เออเองเองทำก่อนเองทำให้เองเหนื่อยก่อน เอกมาพักตรงนี้ลงมา สองสี่หกแปดบายพอ เลยนี่ยิงเนี่ย สองส่งบอลให้ด้วยนะ ให้พี่เป๊กหายเหนื่อยก่อน หายยัง ปึ๊บมาปึ๊บ ดีมากต่อเร็วเร็วไอ้บอลคนโตเร็วปึ๊บ ต่อต่อเนี่ยที่มึงจะเจอเนี่ยมาปึ๊บมา ดีต่อลุกเร็ว แปดแล้วไม่เหรอ บอลมันเกิน เออ เอาติดไปเงี้ย ดี สี่ ต่อปึ๊บ ห้ามา ขึ้นมาปึ๊บปึ๊บ หกเร็วเร็วเร็วขึ้นมาปึ๊บ เจ็ดสวยต่อ ปึ๊บ มา เออ เฮ้ยแฟนเน้นๆหน่อยกระแทกหน่อยเออถอยถอยอันนี้ ตามมาพี่ภูตามมาดิเออ ตามมาเออตามมา support ใกล้ถอยนั่นแหละ
จับก่อนได้
อย่าเร่งอย่าเร่งอย่าเร่งเขาเออตามมาพี่ภูตามมา
ปึ๊บตามไปเบิ้ล
support support ใกล้ๆ support ใกล้ๆเออ เออต่อบอลมันได้เร็วเออต่อเออ ดีเออ
รอก่อนรอ ไป
ไปกลับสองเที่ยวนะใช่ไหม
ไปกลับสี่เที่ยวเอาผมอะ
สี่เที่ยวเลยเหรอ
เก่งชิบหายเลย
ว่า ไปกลับสองเที่ยวมันก็เป็นสี่
ไป <laughs> ผมนึกว่าไปปุ๊บกลับหนึ่งอย่างเงี้ย
เออกูถึงว่าทำไมมันนานจัง
<laughs>
เตะที่เราถนัด ครับมาขึ้น เตะโอ้ยรถอีกลูกหนึ่งมาปึ๊บพอ ขึ้นมาเรายิงเขาลงไปขึ้นมาเรายิงเร็วๆ
ขึ้นมาปุ๊บยิง
เออ อะไร
ปึ๊บ
เออโค้ชต้องมีแบบ action หน่อย พอยักหน้างึกๆจะไม่รู้ล่ะ
อึ๊บ โอ้โหว่าไม่ที่อันนี้ไม่นับ
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แรงๆเลยไม่ต้องเกรงใจ
อะไร
แรงๆเลยอมเน้นๆน่ะ
เออแรงๆเลยไม่ต้องเกรงใจ
เออไม่กลัวหรอก
อ๋อ
อึ๊บ
เซฟได้
โอ้โหเบี้ยวไม่เท่านี้พี่ อึ๊บ อึ๊บ
สุดท้ายพี่ขอ สุดท้ายพี่ขอนะ
เร็ว เร็วเร็วได้พี่จ้วงอึ๊บ โอ้ยเบี้ยวไปทางเดียวอะ อึ๊บ
เฮ้ยเบาไป
เอา อึ๊บลูกท้าย โอ้ย
เท่าไหร่วะ
ติดมือเลยอะ ปึ๊บ
ขึ้น ไป
โอ้โห
เอาแบบนี้เลย
เอาแบบนี้
โหติ๋มจัดเลยอย่างเงี้ย
ตุ้มดิตุ้มตุ้มลูกพุ่งเลย ว่า นี่
เดี๋ยวดิกูยังไม่ถอยเลย
โอ้ยแรงเข้าถอยกัน ดีว่า สอง เอาลูกที่รับ
เร็วเร็ว
สองลูกสองลูก
ครบยัง
ยังยังลูก
ลูกท้ายขอไม่
อ่าพี่ออมก่อน
อยู่ตรงไหนครับ
ใช่พี่ต้องพักหายใจก่อน เองสามคนอ่ามาเสิร์ฟตรงนี้คนหนึ่งเบิร์นตรงนู้นคนหนึ่ง ถอยไปหน่อย ถอยไปแนวลูกบอลเลยถอยไปเนาะ เออ โอเค สมมติอ่าพี่แซมเป็นคนพาเอาบอลไปหลังไปก่อน เอาขวาก่อนขวาขวาก่อน อ้อม
ครับ
อยู่นี้ครับ
ครับ
check in check out ปึ๊บบอล ปึ๊บ turn เตะปุ๊บถูก เออฟูเบิลถูกวิ่งไป support ปึ๊บดีดตัวกลาง มาอีกทีหนึ่งเบิ้ลเตะออกข้าง
ยิง
อ๋อ
แต่ข้างแล้วยิง
ไม่แต่ให้แตะพี่แตะ
อ๋อ
เบิ้ลตรงกลางมาสมมติ
เบิ้ล
คือแล้วเบิ้ลตรงกลางทีหนึ่ง
กลับมาเสร็จแล้วเบิ้ล
แต่แตะออกข้าง โอ้
ยิงไงอ่ะ
ให้เขาวิ่งไป turn pass เบิ้ลเลยปู turn pass เออเบิ้ล เบิ้ลอีกทีนึงเพิ่มแต่ออกข้างเฟดยิง เออ turn มาจังหวะที่เขาเบิ้ลมา เพิ่มสมมติ เบิ้ลเบิ้ลมาปู เพิ่ม นี่เลยก็ได้เดี๋ยวนะ หกใบ ไป เข้าไปถึงสามวิดพื้นยี่สิบ ประตู โดนมากกว่าสามวิดพื้นยี่สิบ เออพอ ไม่ต้องปานี้ เออ ได้เลย เออนั่นแหละเนี่ย ลอยตาม
มา ดี ไปได้ที่
เออแรงหน่อยตรงกรอบหน่อย วิ่งไป support เออ ดีมากเพิ่ม เออนั่นแหละ ดีแล้วสองใบ
ปึ๊บมา
เพิ่ม เออมา ไปหนึ่ง ไป
เสาสองอะหนอเสาสองอะหนูว่าไงเว้ย
เดินย่อยตามย่อยตาม
เสาสองอะหนู
ปิดมุมปิดมุม
เออ very good
เออ check in check out อย่าลืม check in check out เพิ่ม
ดีเลย
เออ
มา
เดินเพิ่มน้ำหนักบอลหน่อย เออเบิ้ลบอล เบิ้ลบอลน้ำหนักหน่อย
เช็คอินเช็คเอา
อย่าเพิ่งเดินออกเออ เช็คก่อนเช็ค move นะเออเช็ค move เช็ค move โอเค เช็ค move พาดโอเคโตหยุด เออนั่นแหละพอเขาง้างยิงเหมือนกันเลย เดินเดินเดินพอเขาง้างยิงหยุด ตามองที่บอลอย่างเดียวเช็คเข้าเออ
ไม่เป็นไร
ให้ชัวร์ให้ชัวร์กูให้ชัวร์ไม่ช่วยเลยชัวร์ชัวร์ เออนั่นแหละชัวร์ไม่ช่วยให้บอล เน้นหน่อยเทิร์นซ้ายกระแทกเออเออนี่นั่นแหละนั่นแหละดีมากเออต่อ
ชิบะ
โอเคเยี่ยม ไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เช็คอินเช็คเอา ปุ๊บปิดบอลให้
ดีดีเออ
ดีเข้า
ดี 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 เอ
ผมอ่ะ
อย่อ โอ้
ท้าย
ดีมากนั่นแหละ ออกลุกลุกลุก
ปุ๊บ เอ๊ะได้
โดนยิงร้อยลูกก็ต้องลุกขึ้นมารับให้ได้ เฮิบเฮิบมา
ผมอ่ะ
เอ็ด เออนั่นแหละ ครบยาอ่ะสองลูกเริ่มนะ
พี่ถามแบบปุ๊บปุ๊บสมัยพี่นุ่มๆอ่ะ มาปุ๊บ
เออ
เดี๋ยวก่อน
เออ เออเออเออ โอ้ดูแล้วไม่ได้เลิกเว้ย อ่า เออเออมา
โอ้โหโดยแต่ หล่อมากครับ เดี๋ยวพี่เพื่อนน้องๆน้องๆรออยู่
ต่อต่อต่อ เออ
เฮ้ย
เออ
เรียก
ตรงนั้นน่ะ
อ่าสามลูกสามลูก
มาตามลูกพี่
เนี่ยสักก่อนมั้ง
เหนื่อยแล้วก่อนเนาะ โอ้ยบิดไปไหนพี่เร็วจบแล้ว
อ่าต้องเกินสองลูกนะ
กระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย
ได้ลูกเดียว บอลเลิก
โอ้โหอะไรวะ
ลูกเดียว ขอหน่อย ลูกพี่ป่ะ
โอ้โห
อุ้ย
แดวด้วยป่ะ
ไม่ต้องดูเลยเอา หาตรงนู้นนะหนูขอมาตรงนั้นก็ได้
เออระวังไอ้ปิ๊กให้ดีนะเว้ย
เออ
อ่าตรงนี้เลยนะ อ่า เฮิร์ตก่อนเลยไหม
เรียงเลยพี่
ทีเดียวนะไม่มีแก้ตัวเลยนะ เออมองกูมองไม่เห็นแล้วมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตัวเอาไว้พี่
ไม่ตก
เฮ้ย เอาหนู เอาว่ะ โอ้ โอ้ย ตาออมแล้วล่ะถ้าไม่ถึงไงน้องเลยเนี่ย โอ้น่าเกลียดจัง โอ้น่าเกลียดจัง
เออตัวนี้ตัวอันตราย โอเคเอาแซม
โอ้โหโดนคนเดียวอีกแล้ว เท่าไหร่วะเนี่ยแปด โอ้โห สองคนอ่ะ
เท่าไหร่วะสามสิบหก
สามหก โอ้แขนยังไม่หายปวดเลยเอาอีกแล้ว